สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันสิบแปด นะครับอยู่กับอาชุยทางอาร์เซนอลดีครับสำหรับวันนี้นะครับข่าวสารความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะของอาร์เซนอลเนี่ยก็ยังคง มีมาฝากกันเช่นเคยนะครับความเคลื่อนไหวที่ออกมาเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปแทบทุกวันจนแทบจะจับต้นชนปลายไม่ถูกนะครับโดยเฉพาะการตามล่ากองหน้าตัวเป้าของอาร์เซนอลนะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์เนี่ยแม้ว่าอาร์เซนอลจะได้มาร์ตินซูบิเมนดี้มาร่วมทีมแต่ก็มีโอกาสที่จะเสียโทมัสปาเตไปนะครับค่อนข้างสูงด้วยโดยถึงเวลานี้เหลือเวลาอีกราวๆสัก เจ็ดแปด วันเนี่ยปาเตก็จะหมดสัญญากับอาร์เซนอลแล้วนะครับตอนนี้สัญญาของอาร์เซนอลกับปาเตเนี่ยก็มีค่าเหนื่อยอยู่ราวๆ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเอเย่นของนักเตะต้องการเรียกร้องค่าเหนื่อยเพิ่มให้กับนักเตะเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปนะครับก่อนหน้านี้ก็มีการยกประเด็นเรื่องของระยะเวลาในสัญญาด้วยซึ่งข่าวระบุว่าทางปาเต้เนี่ยต้องการสัญญาสองปีนะครับแต่อาร์เซนอลก็อาจจะมองเป็นการต่อสัญญาปีต่อปีมากกว่านะครับสำหรับนักเตะที่อายุมากกว่า สามสิบ ปีซึ่งปาเต้ก็อายุ สามสิบสอง ปีเต็มที่สัญญาที่อาร์เซนอลจะมอบให้ส่วนตัวเชื่อว่าจะเป็นสัญญาใหม่หนึ่งปีแล้วก็มีออปชั่นที่จะต่อเพิ่มได้อีกสิบสองเดือนอะไรทำนองนี้นะครับแต่ว่าแนวโน้มที่น่าจะเป็นเนี่ยดูเหมือนว่าการต่อสัญญาฉบับใหม่ก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับเมื่ออาร์เซนอลก็น่าจะยืนยันข้อเสนอเดิมที่เคยยื่นให้กับทางโทมัสปาเต้ได้พิจารณาและก็เชื่อว่าปัญหาก็น่าจะอยู่ที่ค่าเหนื่อยด้วยแล้วก็ระยะเวลาในสัญญาด้วยโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของค่าเหนื่อยน่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดแล้วก็ถ้าไม่มีการอัปเกรดค่าเหนื่อยให้กับโทมัสปาเต้เนี่ยก็เชื่อว่าเอเย่นจะแนะนำให้นักเตะเนี่ยย้ายทีมออกไปนะครับซึ่งก็มีหลายทีมที่ให้ความสนใจอยู่นะครับมีทั้งเฟเนบาเช่กาลาตาซารายนอกนั้นก็เคยมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมอย่างบาร์เซโลนาแอตเลติโกมาดริดก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนนะครับสำหรับเรื่องราวของโทมัสปาเตอาจจะต้องรอไม่เกินหนึ่งสัปดาห์นี้น่าจะได้ข้อสรุปและในขณะที่แนวทางก็มีแนวโน้มว่าการต่อสัญญาจะไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีข่าวที่อาร์เซนอลมีความเชื่อมโยงที่จะดึงเอานักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์เข้ามาร่วมทีมเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่าอาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงกับบิลาเอลคานุสมิดฟิลด์อายุน้อยมีศักยภาพสูงของเลสเตอร์ซิตี้นอกจากนี้นะครับก็มีรายงานว่าอาร์เซนอลเนี่ยกำลังตามล่าลายเซ็นของมิดฟิลด์ตัวเก่งอย่างลูเชียนอากัวเม่ของเซบีย่าในลาลีกาสเปนนะครับโดยข่าวนี้ก็รายงานออกมาจากทางทีมทอล์กนะครับที่ระบุว่าอาร์เซนอลเนี่ยเป็นทีมเต็งนะครับในการที่จะได้ลายเซ็นของนักเตะวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้นะครับซึ่งอาโกเม่เนี่ยก็เป็น นักเตะที่ได้ชื่อว่ามี หน่วยก้านดีนะครับแล้วก็เทคนิคยอดเยี่ยมเหมาะกับการเล่นพรีเมียร์ลีกนักเตะมีมูลค่าราวๆสัก ยี่สิบ ล้านปอนด์นะครับโดยสื่อระบุว่าด้วยความที่เซบีย่าเองมีปัญหาเรื่องของการเงินอยู่ด้วยก็จะเป็นโอกาสให้กับบรรดาทีมที่ต้องการได้ลายเซ็นของนักเตะตัวเก่งของพวกเขาเนี่ยสบโอกาสในการยื่นข้อเสนอให้ทีมดังของลาลีกาได้พิจารณานะครับซึ่งนอกจากอาร์เซนอลแล้วก็ยังมีทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่กำลังจับตาดูสถานการณ์ของมิดฟิลด์รายนี้อยู่เช่นเดียวกันนะครับข่าวคราวที่ออกมาในช่วงนี้ก็ดูเหมือนว่าให้ความสำคัญกับการเสริมทัพในตำแหน่งมิดฟิลด์ของอาร์เซนอลพอสมควรนะครับถึงแม้ว่าอาร์เซนอลเองจะมีนักเตะดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ที่ฝีเท้ายอดเยี่ยมรอที่จะแจ้งเกิดอยู่อย่างแม็กซ์ดาวแมนนะครับซึ่งใครที่ได้เห็นฟอร์มนักเตะรายนี้ก็เชื่อมั่นว่าเจ้าตัวจะสามารถแบ่งเบาภาระของมาร์ตินโรเดการ์ดได้แน่นอนนะครับนอกจากนี้ก็อาจจะเบียดนักเตะคนอื่นๆในแนวรุกของอาร์เซนอลได้เช่นเดียวกันนะครับแม้แต่อีธานวาเนรี่เองก็ยังไม่แน่นะครับว่าจะได้โอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องมากกว่าแม็กซ์ดาวแมนถ้าหากว่าถึงเวลาของเกมการแข่งขันจริงๆในฤดูกาลหน้าเพราะฉะนั้นส่วนตัวก็ไม่ค่อยตื่นเต้นกับข่าวคราวการตามล่ามิดฟิลด์จากทีมอื่นๆเข้ามาเสริมทัพสักเท่าไหร่นะเพราะว่าเชื่อมั่นในขุมกำลังเสริมจากอะคาเดมี่อย่างที่ได้พูดไปซึ่งสำหรับการเสริมทัพในตำแหน่งหน้าเป้านะครับตอนนี้ก็ไม่ใช่แค่อันเดรียเบอร์ต้านะครับที่เปลี่ยนหน้าไพ่เป็นว่าเล่นวันหนึ่งก็ทำให้สื่อเนี่ยเข้าใจว่าโฟกัสกับการดึงเอาวิกเตอร์ โยโกเรสมาร่วมทีมอีกวันก็ทำให้สื่อเข้าใจว่าเราเนี่ยกำลังตามล่าลายเซ็นของเบนจามินเซสโกซึ่งก็ไม่แปลกถ้าหากว่าสื่อทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยจะเข้าใจว่าอาร์เซนอลกำลังดำเนินกลยุทธ์ที่สุ่มเสี่ยงมากๆนะครับที่จะพลาดการได้ตัวนักเตะเป้าหมายอย่างในตอนนี้เนี่ยก็มีข่าวว่าวิกเตอร์โยเกเรสเองก็กำลังหัวเสียนะครับที่หัวเสียก็ไม่ใช่แค่ Sporting Lisbon ที่ทำผิดสัญญาสุภาพบุรุษกับเขาตอนนี้มีข่าวว่าโยเกเรสเนี่ยก็หัวเสียกับการที่อาร์เซนอลไม่ยอมที่จะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อให้ Sporting Lisbon ได้พิจารณาสักทีนะครับถึงแม้ว่าจะมีข่าวก่อนหน้านี้ว่ามีข้อเสนอจากอาร์เซนอลได้ยื่นให้กับ Sporting Lisbon ได้พิจารณาแล้วแต่มันยังไม่ถึงระดับที่ Sporting Lisbon ต้องการก็จริงนะครับแต่ว่าแต่ว่าก็ตามนะครับแต่ว่าความจริงเป็นยังไงพวกเราก็ไม่ทราบแน่ชัดนะครับก็ว่ากันไปตามที่สื่อโดยเฉพาะทางโปรตุเกสเนี่ยรายงานออกมาสื่อที่มีความน่าเชื่อถือหน่อยตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยกล้ายุ่งเรื่องนี้นะครับก็จะเฝ้าดูอยู่ห่างๆมากกว่ามีความชัดเจนเมื่อไหร่ก็ค่อยแสดงตัวไม่อย่างนั้นก็จะเสียหมาไปได้เหมือนกันนะครับพอพูดไปอย่างหนึ่งแล้วสถานการณ์มันกลายเป็นอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าความสนใจ ในตัวของเบนจามินเซสโก้ก็ยังมีเยอะอยู่นะครับบางสื่อก็รายงานถึงขั้นว่าบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับนักเตะแล้วด้วยซ้ำแต่ว่าก็มีเสียงออกมาให้พวกเราได้ชงนสงสัยอยู่เหมือนกันนะว่าตกลงมันเป็นยังไงกันแน่เพราะว่าทางดันแคนคาโซเนี่ยก็รายงานว่าเหตุผลที่การเจรจาระหว่างอาร์เซนอลกับเบนจามินเซสโก้เนี่ยมันยังไม่คืบหน้าไปเท่าที่ควรก็เพราะว่าทางฝั่งนักเตะเนี่ยต้องการจะใส่เงื่อนไขเรื่องของค่าฉีกสัญญาเข้ามาในข้อตกลงที่จะทำให้เขาย้ายมาเล่นให้ที่เอมิเรตส์สเตเดียมนะครับแล้วก็โดยในค่าฉีกสัญญาเนี่ยระบุเอาไว้ให้ระบุเอาไว้ว่าเบนจามินเซสโก้สามารถย้ายทีมออกไปได้ด้วยราคามากกว่าที่อาร์เซนอลซื้อมาจากอาร์ บี ไลป์ซิกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสมมุติว่าถ้าอาร์เซนอลซื้อเซสโก้มาจากไลป์ซิกด้วยราคา เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เนี่ยก็จะขายไปได้ในราคา แปดสิบสี่ ล้านปอนด์อะไรทำนองนั้นและนอกจากนั้นดันแคนคาโซก็ยังระบุว่าโอลิวัตกินเนี่ยมีโอกาสที่จะกลายเป็นนักเตะอาร์เซนอลคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งก็คงไม่ใช่เรื่องที่แฟนบอลอาร์เซนอลจะต้องแปลกใจตามที่เราได้เคยรายงานกันมาก่อนหน้านี้สถานการณ์ระหว่างวัตกินกับอูไนเอเมรี่ก็ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับในช่วงท้ายฤดูกาลวัตกินไม่ได้รับความไว้วางใจในการลงเล่นเกมใหญ่ๆอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับซึ่งก็อาจจะทำให้เจ้าตัวผิดหวังแรงมากนะครับแล้วก็เนื่องจากว่าช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาเขาได้รับข้อเสนอให้ย้ายจากแอสตันวิลล่าไปเล่นที่เอมิเรตส์สเตเดียมนะครับแต่ว่าก็โดนทางอูไนเอมรี่แล้วก็แอสตันวิลล่าเนี่ยเบรกเอาไว้แล้วหลังจากนั้นเจ้าตัวกลับไม่ได้รับความสำคัญเท่าที่ควรก็เป็นเหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างผู้จัดการทีมชาวสเปนอย่างอูไนเอมรี่กับโอลีวัตกินกองหน้าทีมชาติอังกฤษน่าจะจบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็บวกกับความที่เจ้าตัวเป็นนักเตะที่เชียร์อาร์เซนอลมาตั้งแต่เด็กด้วยนะครับก็มีโอกาสที่จะทำให้เจ้าตัวตัดสินใจย้ายทีมครั้งสุดท้ายมาเล่นที่เอมิเรตส์สเตเดียมนะครับเอาล่ะนั้นเป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวที่อาร์เซนอลครับนำมาฝากในวันนี้นะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้สักนิดนึงนะครับขอบคุณนะครับ